สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับกับคุณครูเบลนะครับโดยในเนื้อหาในวันนี้เราจะเรียนกันในหนังสือเล่มของ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะครับเล่มสีชมพูเลยอ่าวันนี้เราก็จะเรียนเนื้อหาในเรื่องการพูดจากสื่อที่ฟังและดูอ่า โดยในเนื้อหาเรื่องนี้ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเลยนะครับ อ่า เรามาเริ่มในส่วนของความหมายของการฟังและการดูก่อนนะครับ การฟังและการดูเป็นกระบวนการทำงานของประสาทหูและตาที่ส่งต่อไปยังสมองเพื่อให้เกิดการรับรู้เข้าใจและจดจำในสารเหล่านั้นโดยทั้งสองทักษะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรับรู้ข้อมูล ในปัจจุบัน เออ กล่าวก็คืออะไรลูกการพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เราฟังเนี่ยในปัจจุบันใช่ไหมเราก็จะดูจากสื่อต่างๆเช่นวิทยุโทรทัศน์ หรืออะไร คือการใช้ทักษะการฟังการดูการคิดและการพูดให้สัมพันธ์กันนั่นเองอ่ะ โดยผู้พูดเนี่ยหรือหนูเนี่ยต้องฝึกฝนทักษะดังกล่าวอ่าให้เกิดความชำนาญเพื่อให้สามารถ นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองเออ ถ้าให้พูดในเรื่องของความเข้าใจก็หมายความว่านักเรียนเสพข่าวจาก Facebook ไม่ว่าจะเป็นการฟังหรือการดูอ่านะเมื่อเรามีการใช้ประสาททั้งฟังและดูแล้วเนี่ยสมองของเราก็จะทำการวิเคราะห์ประมวลผลว่าข่าวที่เราเสพอยู่เนี่ยเออมันจริงไม่จริงไหมอ่า และเราจะสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างไรก็คือการพูดหรือถ่ายทอดการคิดวิเคราะห์ที่เราได้ฟังและดูมานั่นเอง อ่ะต่อไป ความสำคัญของการฟังและการดูอันแน่นอนลูกการฟังและการดูก็มีความสำคัญการฟังเนี่ยเป็นทักษะที่ใช้มากที่สุดนะลูกนะมีความสำคัญต่อการกลั่นกรองและไตร่ตรองสารจำนวนมากที่เรารับเข้าไปเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ขณะที่การดูในขณะที่การดูเนี่ยนั้นเข้ามาช่วยต่อยอดทักษะการฟังเพื่อให้รับสารได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่านอกจากนี้การฟังยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการพูดนะครับเพราะทั้งสองส่วนนี้จะมีความสัมพันธ์กัน ดังนี้ลูก หนึ่ง การพูดจะต้องมีผู้ฟังจึงจะถือว่าเป็นการพูดที่สมบูรณ์นะสอง การพูดมีความมุ่งหมายสำคัญคือสื่อความให้ผู้ฟังเข้าใจ สาม ปฏิกิริยาจากผู้ฟังที่ดี มารยาทจะทำให้ผู้พูดมีกำลังใจและผู้พูดได้ตรงตามวัตถุประสงค์ สี่ การเป็นนักฟังที่ดี มีส่วนช่วยให้เป็นนักพูด เพราะนักฟังเก็บความรู้ได้จากการฟังและสังเกตสิ่งที่ผู้อื่นพูดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของการฟังและการดูนะครับ ต่อไป ศิลปะของการฟัง อ่า ศิลปะของการฟัง คนส่วนใหญ่รู้เพียงว่าการพูดเป็นสิ่งเป็นศิลปะที่เรียกว่าวาทศิลป์ใช่ไหมลูก แท้จริงแล้วการฟังก็เป็นศิลปะเช่นเดียวกัน เพราะศิลปะของการฟังจะช่วยให้ผู้พูดเนี่ยได้พูดได้อย่างตรงประเด็นและตรงเป้าหมาย อ่า หลักศิลปะในการฟังก็มีดังนี้นะลูกนะ หนึ่ง แสดงให้ผู้พูดรู้สึกว่าผู้ฟังเนี่ยมีความมุ่งหมายและตั้งใจฟัง อ่า สอง สามารถให้ อ่า โน้มน้าวให้ผู้พูดเนี่ยพูดเรื่องที่ผู้พูดเนี่ยสนใจมากที่สุดได้ สาม แทรกคำถามที่เหมาะสมกับโอกาส อ่า สี่ เปิดโอกาสให้ผู้พูดได้พูดอย่างเต็มที่ ห้า เมื่อรู้สึกว่าผู้พูดหมดเรื่องที่จะพูด สามารถกระตุ้นให้ผู้พูดเนี่ยมีเรื่องที่จะพูดต่อไปได้ เออ อันนี้คือทักษะของการฟังที่ดี เป็นศิลปะเลยในเรื่องของการฟังก็คือเป็นการสนทนาซึ่งฝ่ายเราเนี่ยเป็นฝ่ายฟังอย่างเดียวอ่ะและมีเทคนิคในการต่อให้ผู้พูดเนี่ยมีเรื่องเล่าตลอดทั้งวันเลยก็ยังได้นะลูกนะถ้าเป็นผู้ฟังที่ดีอ่ะต่อไป การพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูนะลูกนะ การพูดแสดงความคิดเห็นต้องใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งอ่าประกอบกับกริยาอ่าประกอบกับกริยาที่ระบุชัดเจนว่าเป็นการพูดแสดงความคิดเห็น เช่นอ่าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนตัวเราเองนะลูกนะ เช่น ดิฉันคิดว่าอ่าผมเห็นว่า ดิฉันใคร่ขอสรุปว่า พวกเรามีความเห็นร่วมกันว่าอ่านอกจากนี้ผู้พูดควรใช้คำหรือกลุ่มคำเพื่อบ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นได้แก่คำว่าอาจจะคงจะน่าจะคาจะอ่าจะดีกว่าไหมอ่าอย่างนี้หากผู้พูดสามารถใช้คำได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะแสดงความคิดเห็นให้ผู้ฟังเข้าใจได้กระจ่างและเป็นที่น่าเชื่อถือของผู้ฟังนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไป การพูดวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดูนะลูกนะ ในส่วนของตรงนี้การการฟังและการดูเนี่ยเป็นทักษะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างที่คุณครูบอกนะลูกนะ โดยในยิ่งสำคัญเลยในปัจจุบันนี้มีสื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Twitter YouTube อ่าที่แข่งขันกันนะลูกนะเพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารเนี่ยให้เราฟังและเราดูเนี่ยและยิ่งสำคัญก็คือเราสามารถเสพข่าวเหล่านั้นได้ตลอดเวลานะลูกนะดังนั้น จึงจำเป็นนะลูกนะต้องเลือกฟังและดูสิ่งที่ดีมีสาระ เพื่อนำไปเพิ่มพูนอ่าเพิ่มพูนนะลูกสติปัญญาของเราเอง การฟังเพื่อการวิเคราะห์เป็นการฟังเพื่อแยกแยะเรื่องราวออกมาในด้านรูปแบบ หนึ่ง เนื้อหา สอง วิธีการนำเสนอและ สาม สำนวนภาษานะลูกนะ เราเนี่ยในขณะที่เราฟังเนี่ยเราต้องใช้ความสามารถในการฟังและการคิดพิจารณาเพื่ออะไรลูก เพื่อจับประเด็นให้ได้ว่า สิ่งที่เราแยกนั้นน่ะ มีส่วนอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูว่าเวลาเราฟังและเราดูจากข่าวสารต่างๆเนี่ยเราควรจะแยกออกเป็นส่วนๆที่เราจะต้องวิเคราะห์เนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ข้อเท็จจริงอ่าเราฟังแล้วเราดูข่าวแล้วเราต้องแยกให้ได้ว่าข้อไหนเท็จข้อไหนจริงอ่าสอง ข้อคิดเห็นอ่าเมื่อเราทราบข้อคิดอ่าขออภัยลูกทราบข้อเท็จจริงแล้วเราจะต้องสามารถแสดงความคิดเห็นในเชิงเป็นกลางนะลูกนะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือสามารถคิดวิเคราะห์ในรูปแบบของ การเป็นผู้ฟังที่ มีการวิเคราะห์เป็นกลางอ่าโดยไม่ถ่ายเทหรือลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญ สาม ข้อความที่ฟังและดูปะเป็นประเภทใดอ่ะแน่นอนลูกเวลาเรารับฟังข่าวสารหรือเสพจากสื่อต่างๆหรือสารอะไรก็แต่แล้วแต่เราควรจะดูว่าสารที่เรารับดูอยู่นั้นหนึ่ง เป็นประเภทข่าวสารไหมอ่าหรือสอง เป็นประเภท สื่อบันเทิงไหมถ้าเป็นสื่อบันเทิงการรับรู้ข่าวสารก็เพื่ออะไรลูก เพื่อความจรรโลงใจจรรโลงใจก็หมายถึงเสพเพื่ออะไรดูแล้วให้เราเกิด อารมณ์คล้อยตามไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ในเรื่องของความสุข ความเศร้า หรือ ความอะไรตลกขบขันนะอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของการดูดูสื่อที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อเรียกว่าบันเทิงอ่าสื่อบันเทิง สื่อบันเทิงเราก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากก็คือรับรู้แล้วเรารู้สึกมีอารมณ์ อย่างไรอ่าถ้าสนุกก็สนุกไปเลย ถ้า ร้องไห้เสียใจเศร้าเราก็เศร้าไปเลยฮะอันนี้ก็เป็นแค่สื่อของในเรื่องของความบันเทิง เรามาดูในเรื่องของสื่อประเภท เกี่ยวกับ ข่าวสารบ้าง ถ้าเป็นในเรื่องของข่าวสารเนี่ย เราฟังเราดูเราจะต้อง ใช้วิจารณญาณอย่างมาก เพื่อที่จะอะไรจับข้อเท็จและข้อจริงในข่าวสารนั้นอ่าบางข่าวกรณีบางข่าว ถ้าเรารับรู้เพียงแค่ใน Facebook ใช่ไหมลูกคลิปคลิปเดียวอ่าคลิปคลิปเดียวในการ สื่อเออในการเสพข่าว หนูก็จะสามารถตัดสินใจได้แค่ เพียงเสี้ยวเดียวอ่าบางครั้งหนูดูข่าวแค่วิดีโอเดียวเงี้ยหนูก็ไปตัดสินเป็นภาพรวม ซึ่งมันไม่ถูกหลักนะลูกนะหนูจะต้องเสพข่าวนั้นให้มากพออ่าให้มากพอนั่นหมายความว่าหนูจะต้องดูติดตามหรืออะไรหรือดูข่าวนั้นอะเกิน หนึ่งสื่ออ่าเกินหนึ่งสื่อก็หมายความว่าเกินหนึ่งคลิปหรือว่าอาจจะไปอ่านเพิ่มเติมเพื่อที่จะรับรู้ข่าวสารข้อมูล มากยิ่งขึ้นในการประกอบวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวสารนั้นอ่าให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด อะสรุปเลยก็คือเวลาหนูดูข่าวเนี่ยหนูควรดู มากกว่าหนึ่งคลิป ถ้าหนูดูแค่คลิปเดียวหนูตัดและหนูตัดสินใจอ่าการตัดสินใจของหนูจะทำให้ คลิปนั้นอะ อาจจะเป็น สิ่งที่ผิดหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ถูกอ่าอันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าหนูดูคลิปข่าวนั้นหรือไปอ่านข่าวเพิ่มเติมสัก สี่ข่าวสี่แรงอ่านเพิ่มเติมอีกสี่แรงเงี้ยหนูก็จะได้รับรู้ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาประกอบในการตัดสินใจ ซึ่งการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของหนูเนี่ย อาจจะ ผิดคาดไปกับการตัดสินใจครั้งแรกของหนูก็คืออาจจะสวนทางกันเลยเออข่าวบางข่าวเนี่ย ถูกต้องไหม อ่านะครับผมห้าเรื่องนี้อ่าเรื่องนี้ อ่าขออภัยลูกสี่เนื้อหาของเรื่องเกี่ยวกับสิ่งใด อันนี้ก็คุณครูพูดไปแล้วก็คือเราจะต้องแบ่งเนื้อหาของเรื่องด้วยเออ ห้าเรื่องนี้นำเสนอโดยวิธีใดอ่าการนำเสนอในปัจจุบันก็มีหลากหลายวิธีอ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอดีตก่อน ในอดีตการรับรู้ข่าวสารนะลูกนะ การที่เขาจะนำมาเสนอข่าวสารเราได้ โดยปกติแล้วมีอยู่สามวิธีหนึ่งที่เราเห็นกันเลยก็คือทางโทรทัศน์อ่า สองทางข่าวหนังสือพิมพ์ และสามที่ในคนในอดีตเขาชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าถ่ายทอดข่าวสารนั่นก็คือเรื่องของการพูดปากต่อปากอ่าซึ่งสามวิธีนี้ก็จะมีข้อมูลที่แตกต่างกันไป อย่างโทรทัศน์เราก็จะได้เห็นทั้งภาพและเสียง ถูกต้องไหมประกอบในการวิเคราะห์วิจารณ์ ส่วนสองหนังสือพิมพ์เราก็จะเห็นในเรื่องของอ่าใช้การดูมากกว่า ก็คือการอ่านข่าว ส่วนสามเนี่ยการพูดปากต่อปาก ซึ่งอันอย่างที่สามเนี่ยการรับรู้ข่าวสารด้วยปากต่อปากเนี่ยซึ่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คือเรา การถ่ายทอดข่าวสารของเขาเนี่ยอาจจะมาจากความคิดของเขาที่เขาสรุปรวบรวบยอดมาให้เราฟังแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้น การรับรู้ข่าวสารจากการฟัง ผู้อื่นเล่าให้เราฟังเนี่ย พอเราฟังแล้วเราจำเป็นเลยลูกนะจำเป็นที่จะต้องไปรับรู้ข่าวสารเพิ่มเติมก็คือไปอ่านเพิ่มเติมดูเพิ่มเติม ในการประกอบนะลูกนะในปัจจุบันนอกจากจะเป็นอ่านอกจากจะมีสามอย่างแรกเพิ่มมาแล้วอ่ะยังมีในส่วนของ Facebook Twitter และในยุคปัจจุบันของเราเลยทุกวันนี้ข่าวสารมาเร็วมากนะคือในเรื่องของแอปพลิเคชัน TikTok อ่าซึ่งแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยการถ่ายทอดข่าวสารเนี่ยบางทียังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอ่าซึ่งนั่นเราไม่สามารถตัดสินใจได้นะลูกนะเราควรจะดูข่าวสารให้มากกว่าหนึ่งคลิปขึ้นไป แล้วค่อยประกอบการวิจารณ์ จริงไหมลูก TikTok บาง TikTok ออกมาห้า ห้าสิบวินาทีหนูก็ตัดสินใจไปแล้วว่า คู่อีกฝ่ายหนึ่งถูกคู่อีกฝ่ายหนึ่งผิดซึ่งในความเป็นจริงถ้าหนูไปดูข่าวสารข่าวเต็มหนังมันอาจจะคนละม้วนเลยคดีอาจจะพลิกนะลูกนะดังนั้นการดูข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยยิ่งในปัจจุบันเนี่ยคลิปมันมาแค่หนึ่งนาทีสองนาทีเงี้ยหนูยิ่งที่หนูยิ่งต้องพยายามหาข่าวสารเพิ่มเติม โอเคนะอ่ะไปดูข้อหกกันนะครับเรื่องนี้เสนอภาพรวมเกี่ยวกับสิ่งใดอ่ะอันนี้อย่างที่คุณครูพูดเลย ตั้งแต่ข้อสามสืบเนื่องจากข้อสามเราจะต้องดูองค์ประกอบภาพรวมนั่นหมายความว่าศึกษาเรื่องราวของมันอย่างจริงจังแล้วค่อยวิเคราะห์นั่นเอง เจ็ดเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้อ่าก็จะไปสืบเนื่องจากข้อที่หกเลยที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือเราจะต้องศึกษาเรื่องให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากนั้น เราก็จะต้องมาหาในเรื่องของเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงเกิดขึ้นมาได้อ่าประกอบกับในเรื่องของการสรุปตีความอ่ามัน แน่นอนลูกทุกอย่างบนโลกใบนี้มีเหตุก็ต้องมีผล อ่ะเราไปดูข้อแปดกันต่อคำสำคัญของเรื่องคำสำคัญของเรื่องเราก็มาดูว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรกันแน่อ่าเรารู้แค่นี้พอ เก้า การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนลูกการเสพข่าวสารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวสารสื่อบันเทิงหรือว่าการดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องสามารถนำความรู้ตรงนั้นหรือข้อผิดพลาดตรงนั้นของคนอื่นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เรา ปฏิบัติได้ดีมากยิ่งขึ้นและก็ไม่ผิดพลาดซ้ำรอยเหล่านั้นนั่นเอง หลังจากที่เราเนี่ยเรียนรู้องค์ประกอบเก้าอย่างไปแล้วเนี่ยเราจะต้องนำหลัก จากการวิเคราะห์เรื่องเนี่ย เก้าอย่างเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถนำเรื่องนี้ ไปพูดวิเคราะห์วิจารณ์เสนอความรู้อ่าเป็นความคิดของนักเรียนได้อ่าการพูดวิเคราะห์อ่ากลับมาที่การพูดวิเคราะห์ของเราก่อนการพูดวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่ฟังและดูมีลักษณะเช่นเดียวกับการพูดแสดงความ คิดเห็นนะลูกนะคือการใช้ทักษะการฟังการดูการคิดและการพูดให้สัมพันธ์กัน ผู้พูดต้องฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ การพูดวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยนอกจาก ที่คุณครูกล่าวมาแล้วเนี่ยยังเป็นการพูดในเชิงอธิบายชี้แจงแสดงเหตุผล และความคิดเห็นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้ฟัง มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่พูด ผู้พูดต้องคิดพิจารณาแล้วนำมาเรียบเรียงใหม่นะลำดับเรื่องราวใช้ภาษาที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย และไม่ซับซ้อน ผู้วิจารณ์เองอ่ะก็ควรคำนึงว่าผู้พูดวิเคราะห์วิจารณ์ไม่ใช่การพูดเพื่อวิจารณ์ข้อบกพร่องของเรื่องที่ได้ฟังและดูแต่เป็นการพูดวิจารณ์ในเชิงโครงสร้างเนื้อหาสาระที่ผู้ส่งสารเนี่ยต้องการนำเสนอ พูดโดยปราศจากอคตินะลูกนะที่สำคัญนะเพราะการพูดโดยมีอคติจะไม่เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวผู้พูดและผู้ฟังนั่นหมายความว่าจะพูดจะวิเคราะห์จะอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเป็น กลาง โอเคนะครับต่อไป อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของการพูดเลยเออนั่นคือมารยาทในการพูด มารยาทในการพูดเนี่ยมีความสำคัญสำหรับผู้พูดเป็นอย่างมากเพราะไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วเนี่ยที่ไหน เวลาใด ผู้พูดเนี่ยพูดกับใครพูดให้ใครฟังมารยาทเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างเสริมคุณลักษณะของผู้พูดเอง สร้างความศรัทธาให้แก่ผู้ฟังมารยาทในการพูดที่คุณครูจะพูดในวันนี้มีทั้งหมดหกข้อมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อม กำหนดหัวเรื่อง หาข้อมูลมาประกอบการพูดหากไม่มีการเตรียมตัวให้พร้อมจะทำให้พูดซ้ำซาก วกวน ผู้ฟังเกิดความเบื่ออ่าเพราะว่าอะไรไม่เลือดเนื้อเรื่องมันไม่น่าสนใจ สอง มีกิริยาท่าทางที่ดี เช่นการเดินการนั่งการยืนเป็นต้น ควรอยู่ในอาการสำรวมไม่เกรงหรือปล่อยตัวตามสบายจนเกินไปในขณะที่ผู้พูด ควรพูดและสบตาผู้ฟังไปเป็นระยะระยะ อย่างทั่วถึงด้วยนะอ่านอกจากนี้ควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ดูกาลเทศะ เหมาะสมกับวัย รูปร่าง โอกาสและฐานะที่ไปพูดในสถานที่ ต่างๆอ่า สาม คำพูดสุภาพเหมาะสมกับเรื่องที่พูด ไม่พูดปด โอ้อวด ก้าวร้าว หรือนำเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นมาเปิดเผย ไม่พูดเสียดสีคนอื่น เพราะนอกจากจะไม่สุภาพแล้ว ยังเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ฟังอีกด้วย สี่ ควบคุมอารมณ์ในขณะที่พูด คืออะไรล่ะ หนึ่งก็คือไม่แสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสม ต้องรู้จักระงับความโกรธหรือความไม่พอใจเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในขณะพูด อ่า ถ้าผู้พูดไม่ควบคุมอารมณ์อาจมีการโต้แย้งทำให้ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อ่ะคุณคุณไหมเอออ่ะคุณคุณนะอ่ะห้ารับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เปิดโอกาสให้ผู้อื่นมีอ่าอะไรได้ซักถามและแสดงความคิดเห็นในประเด็นที่มีความสงสัย และหก ควรพูดให้เหมาะสมกับเวลาไม่ควรพูดเกินเวลาที่กำหนดเพราะจะทำให้ผู้ฟังเกิดความเบื่อหน่ายและไม่เป็นไปตามกำหนดที่วางไว้อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในเรื่องของมารยาทในการพูด ซึ่งเราจะเห็นในทุกวันเลยก็คือท่านนายกนะลูกนะเอาท่านนายกเป็นตัวอย่างนะในการพูด ใครนายกบารักโอบามานะลูกนะก็คือท่านเนี่ยเวลาเราพูดนักเรียนก็จะเห็นว่าท่านจะออกมาพูดโดยน้ำเสียงฟังมีพลังมีความแกร่งนะการแต่งตัวของท่านก็มีความสุภาพน้ำเสียงของของท่านในการพูดก็จะมีความสุขุมเรียบร้อยอ่าท่านเป็นหนึ่งคนนะตัวอย่างหนึ่งคนที่บ่งบอกได้เลยว่า การพูดเนี่ยควรจะมีมารยาทอย่างไรอ่าท่านเนี่ยเป็นบุคคลต้นแบบของการพูดเลยก็ว่าได้ก็ให้นักเรียนเอาท่านบารักโอบามาประธานาธิบดีอ่าสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างในการพูดได้นะลูกนะ นอกจากนี้ท่านยังเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะลูกนะ อ่า อ่ะ วันนี้คุณครูก็ <coughs> มีเนื้อหาในเรื่องเกี่ยวกับการพูด ซึ่งคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนเมื่อเรียนไปแล้วจะสามารถนำเทคนิคในเรื่องของการฟังการพูดและมารยาทในการพูดที่คุณครูสอนเนื้อหาในวันนี้ทั้งหมดไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดการพูดที่ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสามารถถ่ายทอดความรู้จากการพูดของหนูเนี่ยได้ดีและตรงตามวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื้อหาในวันนี้คุณครูก็มีประมาณนี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถทักมาติดต่อมาหาครูโดยตรงได้เลยแล้วคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่หนูสงสัยนะครับผมในวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ